วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถซีดานยอดนิยมที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Toyota Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ของความหรูหรา ความน่าเชื่อถือและความคุ้มค่าเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่แรกเห็น Camry รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน เส้นสายของตัวรถดูเฉียบคมและสปอร์ตมากกว่าเดิม แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสุภาพและภูมิฐานแบบรถซีดานระดับกลางที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ถูกปรับให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ช่วยเพิ่มความดุดัน ไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running ให้ภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัย กันชนหน้าดูแข็งแรงและสปอร์ตมากขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าไปจนถึงด้านท้าย ช่วยเสริมความรู้สึกหรูหราและลดแรงต้านลม ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่นและความพรีเมียม ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูทันสมัยและกว้างขึ้นทำให้รถดูมั่นคงและสง่างามมากยิ่งขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความกว้างขวางและความประณีตในการออกแบบ วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารของ Camry สองพันยี่สิบหก ให้สัมผัสที่นุ่มและดูมีคุณภาพ แผงคอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแสดงผลและมีความคมชัดและตอบสนองได้รวดเร็ว เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดี นั่งสบายแม้ต้องเดินทางเป็นเวลานาน เบาะหลังมีพื้นที่วางขาที่กว้าง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้โดยสารที่ต้องการความสบายระดับพรีเมียม รายละเอียดเล็กๆภายในรถแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ช่องเก็บของที่มีมาอย่างพอเหมาะ ระบบไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราและผ่อนคลาย รวมถึงระบบลดเสียงรบกวนจากภายนอกที่ช่วยให้การขับขี่เงียบและสบายมากยิ่งขึ้น ทุกองค์ประกอบภายในถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายและมั่นใจในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งความแรงและความประหยัด มีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล อัตราเร่งต่อเนื่องเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล ระบบส่งกำลังทำงานได้อย่างราบรื่น ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและไม่สะดุด ช่วงล่างถูกปรับจูนมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุมที่มั่นใจ ทำให้การเข้าโค้งและการขับขี่ด้วยความเร็วสูงยังคงรู้สึกมั่นคง การควบคุมพวงมาลัยของ Camry รุ่นใหม่นี้ให้ความแม่นยำตอบสนองได้ดีทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่น หรือการเดินทางไกลบนทางหลวงระบบเบรกให้ประสิทธิภาพที่ดีสามารถหยุดรถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย เสริมด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่โตโยต้าใส่มาให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบตรวจจับจุดอับสายตาทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ในด้านการประหยัดพลังงาน Camry สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นหนึ่งในรถซีดานที่โดดเด่น โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายระยะยาวและใส่ใจเรื่องพลังงานสะอาด การขับขี่ในโหมดไฟฟ้าช่วยให้รถเงียบและนุ่มนวล เหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างยิ่ง เรื่องราคาคาดว่า Toyota Camry สองพันยี่สิบหก จะยังคงตั้งราคาให้อยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับคู่แข่งในตลาดซีดานขนาดกลาง ราคาอาจแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก แต่โดยรวมแล้วถือว่าให้ความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งในด้านดีไซน์ความสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็ยังคงเป็นจุดแข็งของ Toyota ที่หลายคนไว้วางใจอะไหล่หาได้ง่ายศูนย์บริการครอบคลุมและมีความทนทานในระยะยาว โดยภาพรวม Toyota Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถซีดานที่ตอบโจทย์คนหลากหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการรถที่ดูสุภาพ หรูหราและใช้งานได้จริงในทุกวันการพัฒนาทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้ Camry ยังคงรักษาตำแหน่งหนึ่งในรถซีดานยอดนิยมของตลาดเอาไว้ได้อย่างมั่นคง หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ความสบาย ความปลอดภัยและความคุ้มค่าในระยะยาว Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน